หมู่บ้านก็เท่ากับกินที่น้ำที่ น้ำไม่มีที่ไปแต่ถ้าเราสมมุติเราตรงนี้พัฒนาได้โดยที่ มีข้อตกลงกับชาวบ้าน คือจะ ตรงนี้ไอ้อันนี้ ที่ไม่ได้ทำคือสามารถที่จะเป็นที่ที่จะเก็บน้ำชดเชยที่ที่เขากั้นน้ำไว้ คือถ้าที่ที่เขากั้นน้ำไม่ให้เข้ามันน้ำก็ ยกขึ้นไป หลายเซนติเมตร เมื่อยกขึ้นหลายเซนติเมตรมันก็ น้ำที่มาจากทางนี้มันก็ลงไม่ได้ ไอ้ตัวน้ำเองมันเป็นเขื่อน น้ำที่ โดน บ้าน เป็นเขื่อน แม้จะไม่ได้เป็นเขื่อนยาวเป็นเขื่อนย่อม น้ำไหลไม่ได้ มันก็ท่วม คือว่า ไอ้การทำคลองใหญ่ของช่างที่ว่าจะทำคลองอะไร กว้าง100 เมตรไม่ต้องบวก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 กันให้เป็น100 เมตร นะครับ อย่างที่ฟ้องว่ายังต้องทำ
ตอนนี้กำลังคิดหลายรูปแบบอยู่
ทำคลองเล็กๆแต่ให้มันต่อกันให้สามารถที่จะใช้ น้ำไหลไปถึงทะเล ถ้าไปทำ หมู่บ้านที่ไหนจะต้องให้เผื่อ ให้น้ำไหลในบริเวณแถวนั้นให้ไหลเท่ากับ ที่เมื่อไม่มีหมู่บ้าน อันนี้เป็นหลักสำคัญเป็นสูตรซึ่งไม่มีในตำราฝรั่ง
แล้ว
แต่อันนี้
ที่นี้
อาจจะช่วยนิดหน่อยอันนี้อาจจะช่วยได้บ้าง ถ้าเขายอม แล้วก็ตรงนี้เลี้ยงปลาเต็มที่ให้ทางประมงเขามันเลี้ยงปลาเต็มที่แล้วให้เป็นของชาวบ้าน